อีกไฮไลท์ที่ช่วยกระตุ้นเลือดลมให้ส่งเสียงเฮลั่นสนาม คงต้องเป็นช็อตที่ลูกฟุตบอลพุ่งเข้าไปสงบนิ่งอยู่ในก้นตะข่าย แต่บางครั้งการป้องกันประตูไว้ได้แบบเหลือเชื่อของผู้รักษาประตูก็ทำให้เราร้องโอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย วันนี้เรารวบรวมการเซฟแบบขั้นเทพของเหล่ามือกาวทั่วโลกมาให้ รับรองว่าร้องว้าวกันแน่นอน เมสซี่โดนผู้รักษาประตูสกัดดาวรุ่ง ขึ้นชื่อว่าเมสซี่ ผู้รักษาประตูที่ไหนก็ต้องถอยหนี แต่บางทีเขาก็เจอดีเหมือนกัน อย่างในการแข่งขันนัดกระชับมิตร ระหว่างสวีเดนเจ้าบ้านกับอาร์เจนตินา เมื่อปี สองพันสิบสาม ผู้รักษาประตู อันเดรียส อีซักสัน ต้องเจอกับงานหนัก เพราะอาร์เจนตินานำทัพโดยเมสซี่ มาพร้อมกับเหล่ากองหน้าระดับโลก ทว่าโกชาวไวกิ้งก็โชว์สกิลการเซฟที่โลกต้องจารึกไว้ อย่างช็อตนี้ที่เมสซี่หลุดจากกับดักล้ำหน้า แถมโชว์ทักษะฟุตบอลขั้นเทพ ด้วยการชิปลูกโด่งข้ามหัวโกที่ออกมาสกัด ลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อีซักสันดันวิ่งกลับไปโดดตีลังกาเตะลูกออกมาได้อย่างสวยงาม เรียกได้ว่างานนี้โดนสกัดดาวรุ่งกันเข้าไปเต็มๆเลย วิธีเซฟแบบเส้นยาแดงผ่าแปด อันเด แทสเตเกน ผู้รักษาประตูมือดีของทีมบาร์เซโลนา โชว์ฟอร์มสุดวิบวับในนัดพบกับบาเยิร์นมิวนิก จังหวะนี้บาเยิร์นได้สับไกล ซึ่งกองหลังบล็อกไว้ได้ เหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นใจ เพราะบอลยังไหลเข้าทาง เลวันดอฟสกี้ ดาวยิงของบาเยิร์นที่หัวต่อเต็มข้อ แทสเตเกน เดาทางถูก จึงใช้มือขวาปัดไว้ ด้วยความแรงทำให้ลูกบอลเปลี่ยนทาง และเกือบจะเข้าสู่มุมประตู แต่ปาฏิหาริย์มีจริง สเตเกนใช้ความแข็งแรงสปริงข้อเท้า โดยเอามือซ้ายปัดบอลไว้ได้บนเส้นแบบฉิวเฉียด ช่วยเซฟประตูให้ทีมได้อย่างหวุดหวิด แม้จะดูเหมือนไร้สิทธิ์ป้องกันไปแล้วก็ตาม จบแต่เจ็บ ในการแข่งขันฟุตบอล ผู้รักษาประตูมีความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บสูง แม้มีกติกาช่วยปกป้อง แต่บางครั้งก็เรียกได้ว่าคนจะซวยช่วยไม่ได้เหมือนกัน เหมือนอย่างเหตุการณ์ในเกมระหว่างฮาร์ตและเรนเจอร์ เมื่อปี สองพันแปด ในครึ่งหลังที่แม้เรนเจอร์จะนำอยู่ สองต่อหนึ่ง แต่ก็ยังพับสนามบุกหวังรุกบวกสกอร์เพิ่ม จนได้จังหวะสับไกนอกเขตโทษ แต่ซิกเน็กซามานผู้รักษาประตูของฮาร์ตปัดได้ แต่กองหน้าเรนเจอร์จะเข้าซ้ำ ซามานก็ยังโชว์เทพพุ่งไปตะปบลูกไว้บนเส้น แม้ตัวจะถลายไปอยู่ในประตูก็ตาม แต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกับจังหวะต่อเนื่อง อาฟิลของเรนเจอร์พุ่งเข้าไปชาร์จ จนซามานแทบจะนอนนับดาว แต่ท้ายสุดลูกนี้ก็ไม่เป็นประตู และอาฟิลก็ได้ของขวัญเป็นใบแดง เดินเชิญออกจากสนามไปโดยปริยาย แอนเจโล คัมโพส เป็นผลงานของผู้รักษาประตูชาวเปรูที่ชื่อว่า แอนเจโล คัมโพส ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อเมริกาใต้รุ่น ยู ยี่สิบ การเซฟขั้นเทพนี้เกิดขึ้นเมื่อเปรูถูกอุรุกวัยนำอยู่ สามต่อสอง ทั้งทีมจึงดันขึ้นสูงเพื่อหวังจะตีเสมอ แต่อุรุกวัยตัดบอลได้และโต้กลับ คัมโพสจึงวิ่งออกไปสกัดบอลนอกเขตโทษ แต่ดันพลาดและกลายเป็นว่ากองหน้าอุรุกวัยได้ยิงบอล ในขณะที่กำลังจะกลิ้งเข้าประตูอยู่แล้ว คัมโพสสับไกวิ่งซิ่งแหกนรก กลับมาปัดบอลที่เส้นประตูได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด จนเขากลิ้งเข้าประตูไป งานนี้อีกฝั่งถึงจะยิงซ้ำแต่คัมโพสเข้าบล็อกลูกยิงออกหลังเลยทำให้รอดการเสียประตูได้อย่างหวุดหวิดและกลับมาตีเสมอได้ สามลีลาการเซฟที่เทพสุด การป้องกันประตูจากลูกจุดโทษของเหล่าโกมือเก้านอกจากฝีมือการเซฟแล้วหลายครั้งต้องมีโชคมาช่วยอีกแรงเหมือนการแข่งขันฟุตบอลระดับท้องถิ่นในฝรั่งเศสระหว่างแวนเนสโอซีและทีเอแรนเนสเมื่อปี สองพันสิบหก มีจังหวะที่แรนเนสได้จุดโทษเจฟเบเนดิกผู้รักษาประตูของแวนเนสหลงกลจนพุ่งเพื่อป้องกันเร็วไปแต่เหมือนแต้มบุญยังดีบอลย้อยตกลงมาที่หลังเขากองหน้าเลนเนสมาซ้ำอีกเบเนดิกเลยโชว์ความมหัศจรรย์ใช้เท้าเซฟเด้งไปโดนหัวผู้เล่นแต่เลนเนสมงซ้ำอีกทีงานนี้พี่แกยังไวทายาทผงาดปัดบอลทิ้งไปได้อีกเรียกว่าการเซฟสามครั้งซ้อนที่ต้องอาศัยทั้งฝีมือและดวงจริงๆเลยนะเนี่ย เซฟได้แบบงงๆการป้องกันประตูในการแข่งขันฟุตบอลหลายครั้งก็เป็นไปตามสัญชาตญาณของโกมือเก้าอย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอลในระดับท้องถิ่นระหว่างคอนเซต เอ เอฟ ซี และเซาซิลในปี สองพันสิบเจ็ด โดยตอนนั้นปีเตอร์เจฟฟรีย์ผู้รักษาประตูของคอนเซตต้องออกโรงโชว์สเต็ปป้องกันประตูอยู่หลายครั้งคือจังหวะที่กองหน้าเซาซิลได้เข้าชาร์จแบบเน่งๆหน้าประตูในกรอบหกหลาบอลทำท่าจะพุ่งตุงตะข่ายผ่านตัวเขาไปแต่ด้วยสัญชาตญาณเลยหมุนตัวว่าแขนขวาตวัดบอลพ้นกรอบประตูไปได้แบบงงๆให้อารมณ์แบบเฮ้ยเซฟได้ด้วยเหรอจังหวะนี้จะเรียกว่าฝีมือดีหรือโชคเข้าข้างกันดีเลยเนี่ยเราเองก็งงเหมือนกัน หลงทางก็ยังเซฟได้อีกอร์อาคินเฟเยฟผู้รักษาประตูของรัสเซียถูกยกให้เป็นโกฝีมือดีที่ชอบโชว์ทีเด็ดอยู่เสมอและในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่แดนหมีขาวเป็นเจ้าภาพนั้นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายรัสเซียต้องโคจรมาพบกับสเปนแม้ทีมกระทิงดุจะแทบพับสนามบุกแต่โกแดนหมีขาวก็โชว์เซฟเป็นพลวันจนสกอร์เสมอกันในเวลาและต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษซึ่งอาคินเฟเยฟสามารถเซฟจุดโทษได้สองครั้งซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นลูกตัดสินโดยมีอัสปาร์กองหน้าสเปนรับบทเพชฌฆาตแม้อาคินเฟเยฟจะพุ่งไปผิดทางแต่เขาก็ยังตัวยกเท้าซ้ายขึ้นมาเซฟไว้ได้อย่างเหลือเชื่อเลยทำให้ทีมตัวเองผ่านฉลุยเข้ารอบต่อไปได้อย่างสวยงาม โกลล้มลุกในช่วงที่อยู่กับบาร์เซโลนาพ่อหนุ่มมือกาวชาวสเปนบิกตอร์บันเดสเคยโชว์การเซฟแบบเหลือเชื่อไว้ครั้งหนึ่งในเกมที่ทีมของเขาพบกับบียาริวโดยเฉพาะจังหวะที่จูเซเป้รอสซี่หัวหอกของทีมบียาริวได้ลูกในกรอบเขตโทษและสับไกยิงเล่นทางเพื่อให้เข้าเสาไกลยอดโกของเราเลยโชว์สกิลขั้นเทพพุ่งสุดตัวปัดได้แต่บอลกลับกระดอนสูงไปชนคานตกกระเด้งอยู่หน้าปากประตูรอสซี่กำลังจะปรี่เข้าไปซ้ำหวังทำประตูแต่บันเดสขอโอกาสตามมากระโดดปัดลูกบอลโชดเดียวก็กระดอนออกไปอย่างสวยงามตามท้องเรื่องนี้แหละ สกัดได้ด้วยปลายสตั๊ดในแมตช์ก่อนเปิดฤดูพรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ โดยเป็นการพบกันของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้แมนเชสเตอร์จะออกนำก่อนแต่ลิเวอร์พูลก็บุกหนักจนตีเสมอได้ในครึ่งหลังและเกือบจะคว้าชัยชนะเมื่อซาลาห์กองหน้าตัวเก่งได้สับไกลในกรอบเขตโทษแต่บอลติดขากองหลังจนพุ่งกระดอนสูงเขาจึงบรรจงโหม่งซ้ำกะให้เข้าเสาใกล้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนงงในดงนักบอลแต่ไควอลเกอร์สวมบทฮีโร่เร่งสปีดตามบอลก่อนจะกระโดดลอยตัวแต่สกัดทิ้งไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเรียกได้ว่างานนี้เซฟประตูได้ด้วยปลายสตั๊ดเลยจริงๆลูกเซฟอุตลุดของกาปาโค ฟุตบอลเป็นกีฬาที่มักมีความมหัศจรรย์ระหว่างการแข่งขันให้เห็นบ่อยครั้งอย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอลในลีกโรมาเนียระหว่าง ซี เอส เอ็ม เอส ไอ ซี กับ ซี เอฟ อาร์ คู แม้จะเล่นในบ้านทีม ไอ ซี กลับเป็นฝ่ายตั้งรับตั้งแต่เริ่มการแข่งขันทำให้ผู้รักษาประตูอเลสซานโดร กาปาโครับบทหนักแต่แล้วช็อตเซฟมหัศจรรย์เกินคาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อผู้เล่น ซี เอฟ อาร์ คูได้ยิงระยะเผาขนในเขตโทษแต่กาปาโคปัดได้และยังคงโดนตามซ้ำแบบต่อเนื่องอีกสามครั้งติดๆทว่ากาปาโคสวมบทสไปเดอร์แมนป้องกันไว้ได้หมดจนบางคนเปรียบเทียบว่าพี่เขาดันไปเหมือนผู้รักษาประตูในวิดีโอเกมระดับปรับยากสุดกันเลยล่ะ สุดยอดโกหัวดีคำว่าหัวดีอาจไม่ได้ใช้กับกาเรียเสมอไปเหมือนอย่างจอร์แดนอาร์เชอร์นายทวารของทีมมิลวอลในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษที่พิสูจน์เรื่องนี้ให้เราได้เห็นจากการแข่งขันกับทีมปีเตอร์โบโรที่ความพลิกจัดจนประหลัดต้องลาออกนี้มาจากการที่เขาต้องเซฟบอลซึ่งทีมเดียวกันได้ส่งคืนมาให้เหมือนเพื่อนจะรีบจนล้นได้บอลปุ๊บเตะให้ปั๊บจากเกือบครึ่งสนามแถมบอลเจ้ากรรมดันโด่งและแรงดูแล้ววิถีบอลโค้งเสียบใต้คานแน่ๆพี่อาเชอร์เห็นท่าไม่ดีเลยรีบถอยหลังกลับก่อนกระโดดใช้ศีรษะโหม่งบอลลอยโด่งข้ามคานออกไปรอดจากการเสียประตูได้อย่างฉิวเฉียดจังหวะนี้ถ้าหัวไม่ดีคงทำไม่ได้สินะเนี่ย โกไม่ต้องกองหลังเซฟเองไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูที่จะโชว์ช็อตเซฟขั้นเทพได้นักเตะตำแหน่งอื่นก็มีทีเด็ดระดับเจ็ดดาวเหมือนกันอย่างเช่นในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของสหรัฐระหว่างซีแอตเทิลซาวเดอร์กับเรียลซอลต์เลกเมื่อผู้รักษาประตูของเรียลซอลต์เลกออกไปชกบอลบริเวณกรอบหกหลาแต่ดันพลาดบอลลอยไปไม่ไกลและยังไปเข้าทางผู้เล่นของซีแอตเทิลจนได้จังหวะวอลเล่เต็มแรงงานนี้บอลเลยพุ่งตรงไปยังปากประตูซึ่งโกก็ได้แต่ยืนมองแต่โทนี่เบลทรานกองหลังของเรียลซอลต์เลกมาโชว์เซฟด้วยการลอยตัวใช้ศีรษะสะบัดเปลี่ยนทางให้ลูกฟุตบอลหลุดกรอบเลยรอดพ้นการเสียประตูไปได้อย่างเหลือเชื่อ ฮิกิต้ากับ scorpion kick ในตำนาน เรเน่ฮิกิต้าเป็นผู้รักษาประตูสุดซ่าชาวโคลัมเบียที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ จากสีเสื้อที่ฉูดฉาด บวกกับลีลาป้องกันประตูด้วยเท้าสุดเฟี้ยวฟ้าวอยู่บ่อยๆ แต่งานนี้ลุงเขาอยากโชว์ช็อตเด็ดให้โลกจำ เหมือนในแมตช์ที่โคลัมเบียมาแข่งเกมกระชับมิตรกับทีมชาติอังกฤษ จากจังหวะที่นักเตะอังกฤษชิปบอลออกจากนอกเขตโทษ ลูกบอลลอยจะเข้าประตู แทนที่จะกระโดดรับ ฮิกิต้ากลับปล่อยให้บอลลอยข้ามหัว ก่อนจะกระโดดใช้สองเท้า ดีดสกัดบอลออกมาได้ เลยกลายเป็นตำนานท่า scorpion kick มาจนถึงปัจจุบัน แต่ถ้าใครคิดจะเลียนแบบก็คิดดีๆ ปวดหลังขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะ ฟอสเตอร์ยั้งตัวกลางอากาศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยของประเทศสกอตแลนด์ โดยเป็นการพบกันของสองยักษ์ใหญ่ เซลติกปะทะเรนเจอร์ ซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษ เรนเจอร์ได้ลูกฟรีคิก ระยะ ยี่สิบห้า หลา เกือบเกือบกลางประตู นิคิก้า เยลลาวิก ซัดบอลด้วยเท้าขวาเต็มแรง บอลพุ่งไปทางเสาหนึ่ง ซึ่งเฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ ผู้รักษาประตูมือดีของเซลติก ก็อ่านทางได้แม่น รีบแล่นไปป้องกันอยู่แล้ว แต่บอลเจ้ากรรมดันเกิดไปแฉลบกองหลัง จนเปลี่ยนทางไปกลางประตู ซึ่งฟอสเตอร์ก็โชว์ทักษะขั้นเทพ เกร็งตัวกลางอากาศ บังคับแขนซ้ายกลับมาปัดบอลทิ้งไป ทว่าแม้จะป้องกันประตูลูกนี้ไว้ได้ สุดท้ายเซลติกก็แพ้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย โจฮาร์ทสับเพื่อเซฟ ในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ปี สองพันแปด แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังตามแมนยูอยู่หนึ่งประตู ทั้งทีมจึงพยายามบุกหนักเพื่อจะตีเสมอให้ได้ โจฮาร์ทเลยทิ้งไพ่ใบสุดท้ายด้วยการเสี่ยงวิ่งจากประตูตัวเอง ขึ้นมาเล่นเกมบุกหวังช่วยทีมตีเสมอ แต่ทุกอย่างไม่ใช่ไรเหมือนใจคิด เพราะแมนยูตัดบอลได้ รูนี่ลากบอลเลยครึ่งสนามมาเล็กน้อย และตัดสินใจยิงไกลทันที แต่โจฮาร์ทสับเต็มสปีดรีดทุกกำลัง วิ่งกลับมาพร้อมกับใช้มือซ้ายปัดบอลออกข้างเสาไปได้ และปล่อยให้ตัวเองเข้าไปกองอยู่ก้นตะข่ายแทน